สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขสุขคนสุมองสุบอนเนาะ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพนาแพงทุกตัวโลกมันนี้ยินดีรับชม สองของน้องพาโศกพี่น้องไม่ตาเขาคั่วพี่น้องเอ้ย ในต้มหน่อไม้สิแกงพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้สู่คนงานกินก่อนพี่น้อง เมนูเฮา กับแกงไก่ใส่หมักผักพี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่หมักผักแกงใส่หม้อโล่เลยได้ผม คนงานเฮากับซาว ซาวเอ็ดคนแล้วก็คนเจะ ในเฮือนเจ้าของแหน่เนาะ แกงใส่หมักผัก แซ่บๆ เอาเลยแกงหน่อไม้อันนี้สิแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เอาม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 ากินนำกันพี่น้องแซ่บๆ กินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ยอคนงานก่อน แกงหน่อไม้กับแกงไก่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหารเที่ยง นี่ก็ใกล้ถึงเวลาใกล้สิขึ้นแล้วได้นี่ ยังอีกบ่โดนได้นี่ ทางนี้กำลังต้มหน่อไม้อกๆอยู่ทางนี้แกงแล้วถ้าจะปรุงกิน มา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 กินนำกันแซ่บๆพี่น้อง
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งหมดเลย
เกียมสิแกงแล้วแม่น ตำหงบ่หลายก็มาได้จักหกหนึ่งเลยนะ เกียมสิแกงแล้ว เอาหมักดีใหม่กินกับแกงหน่อไม้เอาสัมปทาวะ
ขามเนาะ
ไปมาค้ามเพิ่นไปเอานั่นได้แต่ว่ามาเพิ่นใส่เองเจ้าไก่หอยหอยจะใส่ร้ายแล้วนะมันสิเข้มเด้อ
นี่ละกี่ศพเนาะ
มันสิโฉมเด้อ
นี่ละกี่ศพ
คอยลงมาใส่สม มักสมสมลง ต้มกบข่อยยังน้ำจนขาว
ไม่ได้เมื่อยแล้ว
ซีมึงลุกว่าซีมึงลุก
อืม สมแท้
ฮะ
สมคักว่ะ
หักกันได้เรียบร้อย ตัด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 เอาวัดใส่ตอนกลาง ใส่ กรอบหนึ่งเลย
เพื่อนเอิดเข้ามา
เออแล้วเออแล้ว เออน้อยๆเออเข้าอาหารเนี่ย
เออเอิญมาเด้อตักเลยได้
ให้ฉันลงไปนอนใน
ตักมันสิอัน พิเศษดอก
ป้าบอก ป้าบอกไปจะเลย
ไปได้งานยังไม่ได้งาน ไว้ก็ได้ไว้แล้ว
ไปไม่ได้แล้วมี
ได้ได้แล้วได้ละงาน
ไปไม่ได้แล้วมีผู้ถ่ายอยู่ไปได้เนาะ
งานยังเคย
เอ๊ะจะมากับไปกินอีกแล้วนี่เนาะ
งานยัง งานมันน่ะจากง่ายงานเดี๋ยวนี้นะมันบ่ได้เงินนะ แต่จากง่าย
เงินเดือนมันอัน
เงินเดื มันหน่อยมันว่าบ่ขึ้นให้จักเถื่อเด้
เดือนเท่าไหร่
แต่เงินเดือนนั้น
ร้อย
ได้วันละสามร้อยอัน
คือตักเต็มแท้ จับจุ่มอันนั้นนะ
ห้าสิบอยู่ดอกค่ะแต่ว่ามันนั่น
ได้จักถ้วยนะ
สอง
เฮ้ยได้สองถ้วย
โอ้ย ตัก
ตักอีกร้อย
ตักสี่ถ้วยลูก
ตักให้มันได้สี่ถ้วย
ตักมันเป็นเครื่อง
ต้องให้เราเอาแบ่งค่ะ
แบ่งเอา
เออแบ่งใส่ มีดมีอันเดียวนะ
ให้มันได้สี่
ได้เลย ได้จะรู้เลย ได้มากองมันหาของเรา
จะจะเมียนะ บ่เอาเลยก็อย่าเด้อเป็นยังสนาม
ตักเลย
ตักไป ไปนั่นน่ะ ตักลายผม ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อพวกอยู่ตารางนะสิกินอยู่ตารางบ่
กินอยู่เทิงอยู่แล้ว
เพื่อล้างมือล้างตีนมานะแม่
บ่ย่างฮุบย่าง
เอิ้นสามบาทละเบิด ว่าไว้เขางอ
ปล่อยเขาง้อมาสั่น
เมียเก่าได้เอาเอาครัวแล้ว เอาครัวแล้วบอกแม่อีร้อยนะ
เขาเอาเลย
เอาบ้านไหน
เอาบ่จักคือกัน
เอาไปโทรมาหาลูกเสือว่า
เอามาย่อไปได้อยู่ใช้ได้
ล้างมือก่อนเด้อเป็นไงนะ
ล้างมือก่อน
ยายมาแนบมือ มือแนบเขา เก็บมาแต่บ้านน้องเป๊ะ เอาโลดร้อยก็อยากได้ แต่ว่า
มาเด้อมาเด้อทางมาเด้อ
ตักเต้นไปได้ก็ได้นาง
แบ่งออกเดี๋ยว
หมดแล้ว
เอาเอาหน้ามันไปสดด้วย
ได้ไปได้ดอกต้นหมดละลายเอากินเมื่อไหร่
เอายับไปเอายับไป
เมื่อเราสิบสามคนกับสาม
อันเอาไว้ใส่ตั้งหมด
มันนี่เช้าไปกินเพื่อนเขา
เออเอาอันนี้พักมาใส่จาน
มาเด้อตามาเด้อมาเด้อ
อะไร
สอง
มา
มาเถิงมามา
ทางไหนยังตำหุ่งพี่น้อง
โอ้ย กินไว้เด้อเด้อหูตั้มมาหุงจังหน่อยทุบคกกันแตกได้
ตำมะฮุงบ่
อ่าตำหุ่ง
พักตำมะฮุงไปเอาไปเดี๋ยวเบิด
แกงในครัวยังไม่ได้แกงใหม่อะไร
มากินเลยพี่น้อง
จำได้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
เบิดได้คนเฮาน่ะ เออได้แม่อันนี้เอา
แกมยังบ่ทันได้กินน้ำหมู <laughs> อันน้ำหลัง ได้นะแม่ตักให้แล้วไปเอาไปให้ไป
น้ำไม่ให้เลย
ลง
แม่เขามาเมื่ออันก้อน
ไปกินรถร้อยบาทเลย
ไม่ยากยังมาใหม่ข่อยมาแล้ว
กินข้าวเลยเด้อพี่น้องกินข้าวสามัคคีพี่น้องมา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 
มันน่ะมันเบิด
แกงหน่อไม้ตำมะฮุงแกงไก่ใส่บักผัก
ข่อยยังมากินข้าวใหม่เลย
มาเด้อสุขุสุคนมาเด้อใส่ปลาอ้อนได้ซะโอ้ยบ่เห็นปลาอ้อน <laughs> ตาลายเลยบ่เห็นแม่อ้อนเลยเขาแม่อ้อย
นี่เอา
เขาหมักใจบ่เสือเขาเขา
ไปจังไดแซ่บบ่ นัวแก่แกงหน่อไม้เนาะ <laughs>
แล้วเขาขอบอกเขาหมักแก้หมักไก่ไม่ได้เอาหนังใส่
บ่
ชิมนี่นะแบบนี้ได้ไหม
บ่แนวนั่นว่าซะ
เขาว่าอย่างนี้
จกเอาเด้อลูกติ๊บเขานะ จกไปเด้อทางใดอะนะเขานะจกไปเด้อ มามามาพี่น้อง มาเด้อคุณป้ามาเด้อกินแกงแกงไก่ใส่หมักผักแล้วก็แกงหน่อไม้น้ำตำหมักหุงน้ำเด้อมาเด้อสุขุสุขคนเด้อกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อจ้าแซ่บแซ่บ
คนมาประจำให้เบิ่งแค่เลย
กินข้าวสามัคคี
แม่แล้วเพิ่นบัดกินแล้ว
สุขุสุขคนเด้อ มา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  แซ่บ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 
อีซูละสิไปพุทธ
อืมชูมา
รู้มา
กินเลยพี่น้อง
ยังพันกลับมาบัวโทรถาม
แซ่บบ่อ้อย จะแซ่บบ่แซ่บยิ้มอยู่เปื่อยเปื่อย
เขามานอน
กินไข่ซองหน่อยมันก็แซ่บไปยิ้มเปื่อยแล้ว
มันนี้อาหารเฮาก็มีแต่หมกหุงแกงหน่อไม้ แกงไก่ใส่บักผักพี่น้อย
กินไข่ซองหน่อย
แซ่บน้องกันพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อเข่าได้อจกไปเนี่ยเด้อทางไหนเบิดเข่าบ่
เอามาเผื่อ
มาดอนได้สะมาดอนไปใส่
เขาห้าน่ะ
ซองห้าบาทมัน อันผูก
พี่นะแก้มมากันใส่นิดหนึ่งก็ได้มะขามน่ะมันใส่ลายมันส่งมา
เนี่ยนะผู้เสือเหลืองได้ใส่ทางผู้เมียโอ้ยอย่าใส่ลายได้ได้บ่อย่ามันสมอ่ะ โอ้ยว่าใส่มีแต่หมากขะล่อนขะแล่นเพิ่นว่า
มะขามมันผมอยู่แล้ว
เออ หาน่ะมากินได้ตอนมันน่ะ
นี่คือการเรียนหมากตอง
อืม
มันแล้วแก้ขึ้นมาได้
อืม เพิ่นว่าหมากพระอันมะขามน่ะมีแต่หมากสั่นๆเพิ่นขะล่อนขะแล่นอยู่เพิ่น
มาข้าม
มาคำเชื่ออยู่
ที่ได้ลงน่ะกำหนึ่งได้ลง
ออก
กรอบ
มันก็เรื่องแล้วแล้วยันแล้วกินโบราณเนี่ยบ่จ๊ะ
อืม แล้วกินบ่หลายแล้วเฮ็ดที่สมๆแน่บ่ อิ่มได้หน่อย
มันโบราณใช่ไหมขาสร้าง
เสียแต่ปลาน้อยเพิ่นยังว่า
ปาดน้อยอยู่
ตีปาดนอก
โอ้ยขาสร้างกิน
ปาดตอนใหญ่โอ้ย มาแบบอัน
แซ่บพี่น้องว่าซะ
แซ่บไปแล้ว
ทำงานเฮาอ่ะ
จ้า
ว่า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 
แซ่บรู้ว่า
ลาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องสบายดี